ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ช่วงปีใหม่ทุกคนจะได้ของขวัญปีใหม่ถูกไหมครับอาจจะเป็นการจับฉลากว่ากันไปหรือว่าคนที่รักซื้อของมาให้ผู้หญิงคนนี้กลับมาถึงบ้านได้ของขวัญปีใหม่เป็นกระสุนปืนฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวเพจราชบุรีนะคะ พอดีกลับมาจากปีใหม่นะคะ แล้วก็มาเจอหัวกระสุนนะคะ ตกอยู่ในห้องนอนค่ะ และนี่ก็คือ
จอยเจอแบบนี้เป็นยังไงดี
ไม่อยากได้อะค่ะของขวัญปีใหม่แบบนี้
โอ้โหเป็นกระสุนนะคุณผู้ชม
มายังไงล่ะเนี่ย
คือทะลุหลังคาลงมาเลยครับเธอบอกว่าช่วงปีใหม่เธอกับครอบครัวก็ไปเที่ยวแถวแถวภาคใต้กลับมาถึงบ้านช่วงของคืนวันที่2มกราคมเนี่ยพานักข่าวเราไปดูเลยครับคุณชยานันท์อายุ32ปีบ้านอยู่ที่ซอยวาสนาดีตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองราชบุรีนี่คือจุดที่กระสุนมันตกลงมาแล้วก็มาตกใส่ตะกร้าผ้าแบบพอดิบพอดีครับเธอบอกว่าพอมาถึงห้องปุ๊บก็สังเกตเห็นว่าฝ้าเพดานในห้องทำไมมันมีรู ก็เห็นละแล้วก็มองมาที่ตะกร้าผ้าด้านล่างเอ้ามีกระสุนปืนตกอยู่ครับก็คาดว่าน่าจะมาจากค่ำคืนของวันที่31ธันวาคมเนี่ยแหละ ฉลองกันหนักไงใครมีปืนก็เอาปืนมายิงขึ้นฟ้าโป้งป้างกัน เขาดาวเข้าสู่ปีใหม่แต่หารู้ไม่กระสุนมาตกบ้านของคนอื่นเธอบอกเลยนะฮะถ้าเธออยู่ที่บ้าน เธออาจจะโดนกระสุนนี้ก็ได้ โชคดีแค่ไหนที่ไม่มีคนเจ็บฟังเสียงดูฮะ
ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่บ้านเลย
เขาไปเที่ยวใต้กันมา
อ๋อไปหลายวัน
ใช่ค่ะ
แล้วปกติเราจะยืนอยู่แถวนี้ไหมอ่ะ
ก็ยืนค่ะยืนแต่งตัว ทาแป้งตรงนี้เลย
อ๋อเพราะมันเป็นหน้ากระจกพอดี
ใช่ค่ะจะมีสองอัน
เบื้องต้นไม่ได้แจ้งความนะฮะแต่ว่าไปบอกให้คุณตำรวจรับทราบก็คือลงบันทึกประจำวันเอาไว้เธอบอกว่าต้องการหาเจ้าของกระสุนให้ได้เพราะว่าหลังคาบ้านมันก็ต้องซ่อม หลังคาบ้านซ่อมเท่ากับว่ามีค่าใช้จ่ายถูกไหมปีใหม่มาปุ๊บอ้าวต้องเสียเงินซ่อมหลังคาซะงั้น
โอ้โห คงหาตัวจับยากเพราะว่าวันที่ยิงขึ้นไปมันก็ผ่านมาหลายวันแล้วไงคาดว่าน่าจะยิงจนช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ครับ
จากราชบุรีมาต่อกันที่สมุทรปราการครับปรากฏว่ามีหนุ่มพิษณุโลกได้กระสุนปริศนาเหมือนกันฮะในช่วงปีใหม่ก็กลับบ้านเกิดที่พิษณุโลกไปเฉลิมฉลองแล้วพอกลับมาวันนี้จะไปทำงานวันแรกปรากฏว่าพอเปิดเข้าไปในห้องน้ำเจอเนี่ยฮะขนาด9 มม. มาแบบไม่ได้รับเชิญเลยครับก็เลยเอากระสุนปริศนานัดนี้เนี่ยไปแจ้งความแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เจ้าของห้องก็พาไปชี้ดูเนี่ย ฝ้าเพดาน มันทะลุลงมาแบบนี้เลยนะฮะ
ครับ
เจ้าของห้องชื่อว่าคุณอุทรทรงพุทธอายุ 44 ปีก็พาตำรวจไปสำรวจดูในห้องน้ำครับเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งปลูกติดกัน2อาคารที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ห้อง304ชั้น3ภายในห้องน้ำพบบอกว่าเนี่ยฝ้าเพดานห้องน้ำเป็นรูแบบนี้เลยฮะแล้วก็มีรอยกระสุนมัน เจาะทะลุลงมาตกใส่กระป๋องน้ำสีดำทะลุอีกอันหนึ่งด้วยนะแตกเสียหายจากนั้นตำรวจก็เข้าไปสำรวจในห้องเปิดดูเพื่อจะหาร่องรอยว่าวิถีกระสุนมาจากไหน คุณอุทธรเจ้าของห้องก็บอกว่ากลับบ้านพิษณุโลกตั้งแต่30 ธันวาคมพอกลับมาถึงเมื่อวานนี้ไปเดินดูในห้องพบว่าภายในห้องน้ำเนี่ยเห็นถังน้ำภายในห้องมันแตกแล้วก็น้ำเนี่ยเต็มห้องไปด้วยเศษฝ้าด้วยแล้วก็ยกถังออกปรากฏว่าอ้าวไปเจอลูกกระสุนปืนอยู่แล้วก็เอาลูกกระสุนเนี่ยนะฮะไปมอบให้กับตำรวจ หาแหล่งว่าใครเป็นคนยิงต่อไปเพราะว่าห้องเขาเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทิศทางของการยิงกระสุนเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นช่วงของการยิงเฉลิมฉลองปีใหม่ครับ
บ่ายสอง ประมาณบ่ายสองเนี่ยคือผมก็ปวดห้องน้ำธรรมดา เปิดประตูห้องน้ำไปปุ๊บเนี่ย ผมก็เห็นตามพื้นฝ้ามันเป็นกระจาย ผมก็เลยหันไปมองข้างบนว่า มันมีรอยปีนขโมยปีนไหมแต่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะขโมยจะขึ้นมา ผมก็เลยดูถังน้ำมันพอดีเห็นถังน้ำมันแตกปุ๊บผมยกถังน้ำขึ้นปุ๊บเห็นหัวกระสุนนะครับ
ลูกปืนหล่นเลยเหรอ
ใช่ครับลูกปืนมันวางอยู่ที่พื้นเลย
อ๋อ
อ่ะ
คือถังผมถังน้ำมันทะลุ
หลังจากนี้เดี๋ยวรอตำรวจนะไปพิสูจน์วิถีกระสุนว่ามาจากไหน
ครับ อืม
แต่เวลายิงขึ้น
ค่ะ
มันเป็นกระเบื้องมั้ง
ฟ้าเนี่ย มันกำหนดทิศทางไม่ได้อะว่ามันจะไปตกที่บ้านใครอะ
เออ ครับ
ต้องระมัดระวังนะ
ค่ะ
เออ
เตือนกันมาหลายรอบแล้วว่าช่วงปีใหม่เนี่ยอย่ายิงปืนขึ้นฟ้าแต่ปีนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้กวดขันอะไรมากเพราะมัวแต่ไปกวดขันเรื่องโควิดไง
อืม ครับ เออแล้วการยิงปืนขึ้นฟ้านี่มีความผิดตามกฎหมายด้วยนะ
อืม
ใช่ครับ
ครับไม่ใช่
ใช่
เอา
จู่ๆคุณมีปืนคุณจะป้งป้างป้งป้างได้ตามใจชอบนะ
เออ คือเจอหลายที่เลยนะกรณีแบบนี้นะคะคุณผู้
ครับ
ครับ
ชมไม่ใช่ว่าเราเฉลิมฉลองตัวเองมีความสุขคนอื่นต้องมาทุกข์แทนนะสิไปฉลองวิธีอื่นดีกว่าเนาะ
อืม
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ